เดี๋ยวอะไรคือบัตรลดแล้วเลขดีซะด้วยนะเลข13ซื้อสเต็กแล้วได้บัตรลดดูมันเป็นสเต็ก <laughs> เรามาซื้อสเต็กแล้วพี่พนักงานเขาให้บัตรลดมา ดูเป็นสเต็กแบบทำสดอะเนี่ยเราเอาชิ้นนี้ชิ้นนี้เลยครับ ชิ้นสวยๆพอสั่งปุ๊บโดนเสียบปั๊บเลยเอาจ่ายตังค์ไป แล้วได้บัตรลดเนี่ยสเต็ก100น่าอร่อยมากเราเดินตลาดไอ้เซเว่นโกใช่ไหม <laughs> ได้ร้านสเต็ก100เดียว แต่ว่าเขาให้บัตรลดมาเราก็โอเค บัตรลดก็บัตรลดงั้นก็ยืนรอแล้วกันครับพี่พนักงานเขาทำแบบโหยน่ากินมากอะได้มาแล้วปรากฏว่าพี่พนักงานบอกว่าขอบัตรลดด้วยค่ะอ๋อมันเป็นแบบเหมือนกับบัตรคิว แต่ว่าเอาบัตรลดมาทำบัตรคิวโอเคไม่เป็นไรงั้นมากินเนื้อดีกว่า อันนี้เราสั่งเป็นเนื้อแลดูสีแล้วว่าสุกไปนิดนึงนะจริงๆเราชอบแบบเลือดๆอะแต่ว่าโอเคก็ได้อยู่ดีกว่าแบบสุก อันนี้เหมือนออกประมาณมีเดียมมั้งนี่เป็นเนื้อ100แล้วเยอะขนาดเนี้ยวันหลังต้องซื้อน้ำไอ้ไม่ใช่น้ำจิ้มสิต้องซื้อข้าวเหนียวมากินแล้วอะเพราะว่าเขามีน้ำจิ้มแจ่วอะเราแบบชอบมากเลย ดูสีแบบอย่างสวยอะแล้วกินกับแจ่วโอ้โห